อ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ย
ภาพเปลี่ยนภาพเปลี่ยน
โอ้โหดูมันยิงดิ
เก้าอี้นี่เอ็ดอาร์เลยนะคะวันนี้
ไอเน็บน้อง
They expect this long.
เฮ้ยเน็บ
To convert Nep. Finding the advantage.
เกือบแล้วมึง
Billy as the rest of
โอเคครับ อยู่ในราวที่ 27 ครับ ระหว่างทางด้านของทีม Liquid ครับ พบกับ BLG Bilibili Gaming ฝั่งบุกนี่คือฝั่งไหนครับ
ฝั่งบุก
สีแดงสีแดงสีแดง
Have that
ไอลูเซียต
to try to close out the half. Levius though.
โอ้เราได้ข่าวหมดเลย
Unscouted, hearing all of this
รับมา
เราได้ข่าวหมดเลยให้เราเห็นปืนเล่นปลายปืนเล่นปลาย
เฮ้ยยังไงยังไงยังไง
ทำ
ไม่ของเลย
มันจะปั๊บปั๊บปั๊บ
ไม่มีไฟเมื่อกี้ไม่มีแฟลชอะไรวะนะ
นี่ต่อ
เราไป
ขอให้เมื่อกี้ไม่โดนตัดด้วยฟีนิกซ์ก็มีเพื่อนมาคอสอยู่ดี
ตันโดนสอง
He knocks him out of the
ไม่ต้องตันโดนก็ได้
คลีน
ไม่ต้องตันโดนก็ได้ยีแฟดก็ไม่ต้องมีก็ได้มีทำไม
Billy
คลีนจัด
locking in the lead.
ไม่ไอ้เหี้ยออนมันอย่างเงี้ยมันอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเงี้ยอย่างเงี้ยเลยอ่ะเงี้ยทำไงวะ
Buys a lot of time. He's got three players over on that A side because of that push out.
ไม่แล้ว
That opens up the space for him to get the plant.
ไม่แล้วดูไอ้เนฟมันแบบว่าตามันขาวแบบมันอย่างงี้เลยเว้ยมันอย่างเงี้ยแล้วมันแบบ
Throws the relay.
คลีนคลีน
Dashes in.
What the fuck
Gets two.
Getting a bit from the shock.
เอาแล้วเห็นไหล่แต่แล้วเขาไม่พีเขาหลบ เอา
แต่ยังได้อยู่
เอาแล้ว
แล้ว stun break ไป
ตรงนี้โอ้โหแล้วโดนทุกอย่างบนโลกใบนี้โอ้โหแล้วเอา
เอ้าโอเค no scope ไป
แล้วโอ้แล้วหลบ
ด้านหลัง
แล้วหลบทั้งแฟดทั้งบ้านเชี่ยเอาหน้าเข้ากำแพงเคาน์เตอร์แฟดฟินิกเว้ยแอม
โอเค
เออเอาหน้าเข้ากำแพงแต่เรื่องจริงนะเรื่องจริงเรื่องจริง ถ้าเมาช้ามันต้องทำอย่างนั้นแหละ มันต้องแบบหลบไว้ก่อน
แปดมาปึ๊บ
Hello there.
นี่ฮะ
โอ้มีทำไมวะแฟด
มันอย่างนี้เว้ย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 
What a shutdown, Billy Billy! Just absolutely
มีการเดินไปทำให้ดูด้วยวะ
ตายเชี่ย
Great stuff from YZ.
เขาเรียกกด A ค้าง
แล้วดูดิอ่ะเดี๋ยวดูมันทำเนี่ยเดี๋ยวดูมันทำเนี่ย
Yeah. All right.
You get those sometimes. That first one was great.
โกงจังวะหรอ
แล้วก็น้องพี่แอมด้วย โอเคพี่
โอลาเพนนี่จัดให้ เอ้าแล้วหันมาอีกทีนึงหมด แล้วหมด แล้ว map 3มี timing หรือเปล่า เอาแล้วเหลือหนึ่งไอเนฟไอเนฟเนฟหนึ่งโอ้โหแล้วโดนไฟไง
ร้อนเท้าร้อนเท้า
แล้วโดนเผาขาอย่างนี้
โอ้โห
โอ
หมุนนะ
ทีแน่นอน
They know he's not on it. The time is bleeding away.
หมุน
The recon.
ภาพ overtime แบบเต็มร้อย
หมุนจริง
ไม่ไม่นะเว้ย ไม่ฟังนะเว้ย ลิควิดมันเล่นกับเหยื่อเว้ยแชท ลิควิดแม่งเล่นกับเหยื่อ
หยอกมากกระชดไปเกี้ย
หยอกเหยื่อเว้ย
Able to really pull it
เนี่ยเมื่อกี้
เจอเหยื่อโกรธหรอก
เนี่ยนะเมื่อกี้คือแม่งอย่างนี้เลยเว้ย ไอ้ชื่ออะไรไอ้เนฟเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยไอ้เนฟเป็นอย่างเงี้ย
For Team Liquid sends it into overtime. And Penny
ไม่เจอ
coming up huge, the hometown hero. Going
โอเคครับ อยู่ในราวที่ 27 ครับ ระหว่างทางด้านของทีม Liquid ครับ พบกับ BLG Bilibili Gaming
Maybe take a pause.
ก็จะได้อีก 2 ราวนะครับ ถึงจะได้เขาเรียกอะไรวะ แมตช์เหรอ
map
เอา map ไปนะครับเราบอกก่อนว่าไม่รู้เลยนะครับว่าเขาใช้ปืนอะไรกันตัวละคร skill อะไรไม่รู้ครับไม่เป็นไรครับเพราะเราเคยทำสิ่งนี้มาแล้วกับ League of Legends นะครับโอเคครับ ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าวิธีการอ่าน feed หรือว่าดู HUD ของเกมนี้มันเป็นยังไงนะแต่ว่าคิดว่าเดี๋ยวดูตัวละครเขาจับที่ไหนก็น่าจะไหลๆไปได้ครับฝั่งบุกนี่คือฝั่งไหนครับ
ฝั่งบุก
สีแดงสีแดงสีแดง
โอเคครับทางด้านของเลเวสครับเอาเชียร์ไปเปลี่ยนจออย่างรวดเร็วโอ้โหกาวออะไรไม่รู้อะแล้วก็ตัดมาทีมลิควิดโอ้โหแม่งตัดแบบตัดไปตัดไปชิบหายเลย แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าแต่ละทีมกำลังทำอะไรอยู่ครับแต่รู้แค่ว่า BLG ครับกำลังวางระเบิดอยู่พวกเขาจับให้เราดูแล้วก็อะไรไม่รู้ teleport ออกไป แล้วก็บอกว่า plant แล้วโอเคครับลูเชียครับกำลังชาร์จลูกบอลอะไรสักอย่างหนึ่งนะอันนี้คือ skill อะไรไม่รู้เหมือนกัน
บายครับบาย
แต่เดี๋ยวพอมันยิงออกไปเดี๋ยวก็รู้เองอะโอเคครับตอนนั้นโอ้ที่อยู่ดีตายเลย What the heck โอ้โหแล้วเมื่อกี้ยิงเข้าไปแบบเหมือนกับปิด vision ครับแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะโอ้โหรีดิโผล่มาสู้ยิง1 2 3โอ้โหนี่3 kill เนี่ยแล้วจบเลยโอ้ไม่รู้เรื่องอะไรเลย3จบชนะเลย
จริงจริงจริงอาจจะนัวไปอาจจะนัวไปแบบนี้มันนัวไปเรานี้มันนัวไปโอเคโอเค
โอ้ขาหมูมันซิ่งไปหน่อยอุ้ยแล้วมันกล้าเล่นอีกไอ้ไนท์ไอ้เคไนท์ไคเน่เคไนท์โอ้โหต้องถอยวะโอ้เกมนี้คนไทยไม่เอาเลยวะไม่ค่อยได้ยิงเท่าไหร่
ก็มีคนยิงแทนแล้วไง
เออจริง
นักธนู
เขาอยู่แล้วเขาแล้วนะ
ธนูเขาไม่ยิงแทนแล้ว
พี่มาแล้วน้อง
ก็เพนนี่โอ้
โอ้ย
โหโอ้แล้วปืนบูลด็อกมันแรงจังวะอ้าวอ้าวอ้าวเฮ้ย
ภาพเปลี่ยนภาพเปลี่ยน
โอ้ดูมันยิงดิ
เก้าอี้นี่เอ็ดอาร์เลยนะคะวันนี้
ยังได้ไปก่อนตัวหนึ่งแรกๆกันไปแล้วมาแล้วอะมาบ้างนนทกจีน
มาแล้วนิวเพชร
นนทกจีน
จะดันเข้าไปเลยไหม
ไม่เช็ค
เราไม่เห็น
เอาเราไม่
แต่ว่าติดสตันอยู่
โอ้ยแล้วหันกลับมาได้โอ้โห
จีจีครับทุกคน
ลุกเลยอ่ะ
ได้ก่อนตัวแรกชนะเลยอุ้ยผมรีบไปหน่อยวะอุ้ย
รีบไปนิดนึง
ไอ้แบง
แต่ได้ ยังไง
แบง
เลื่อนเหลือนิดเดียวขอทีเดียวพอ
บางนา
นี่ไง
โดนกูแค่นั้น
ยืนจับมือเลย
แค่นั้นแหละ โดนกูแค่นั้นแหละ
ยืนเมื่อกี้อย่างตึง
โดนกูแค่นั้นแหละไอ้แบงบอกมึงโดนกูแค่นั้นแหละ ไม่ไงปืนเคาะทำไงโอ้ยแล้วตรงนี้รอซีที อุ้ยอุ้ย อะไรอ่ะโอ้โหจะแค่น้องเห็นไรวะ โอ้เหลือสุยฟง
แล้วเลือก
เฮ้ย
แค่นี้แต่เสกวิน
ลุกปะลุกเลยอ่ะ
มันลุกไหลมันลุกมาสองรอบแล้วลุกมาสองรอบแล้วตัวเนี้ย
แต่อันนี้เขาไหลมา3ตัว
ถ้าได้อย่างน้อย2ชนะอยู่ เออนั่นแหละ
จัดให้ไง2เลย
อย่างนั้นแหละ
เติมยังไงได้อย่างนั้น
เฮ้ย
โอ้แล้วแจ็คเก็ตมันมาแล้วเด็
ไม่คุณ spoil อย่างเงี้ย
ปกติเขาไม่พูดเลย
โอ้โหหลังแตก
หมดละหาย2เลย อุ้ย แล้วไหลโส
ไม่ได้ดูนะเอาแล้วสุ่มยิง
อ้าว อ้าว
แปลกๆ
แล้วเหลือจอนแต่สแพนแล้วจอนเนียนได้เหรอ
อุ้ย
เฮ้ยจอนดีๆจอน
ยังไง
อย่ากดค้าง
จอนดีๆจอนจอนจอนดีๆจอนจอนดี
ๆเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เอาอะไรด้วย
เฮ้ยจอน
จอนเสกวิน กลายเป็นคลัชจบเกมไป 2-0 นะ
เฮ้ยเขาฟังเจอยู่เนี่ยแบบตอนแรกกดค้างไงเจบอกใจเย็นใจเย็นลุก reset reset reset
โอ้โห
Aspas, now
ผิดคนแล้ว
You have three rookies on your team. Any advice for them?
I just want everyone to feel relaxed and play the best that they can.
ใช่ครับใช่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 ครับ
We're excited to have you.
ใช่ครับ
อันนี้คือฟังออก
Oh?
เฮ้ย
เอาแล้วไปอย่างนี้เลยเหรอ
2v2.
กลายเป็น 2-2
เฮ้ยเห็น
โอ้เห็นแขนดิอุ้ยน้องชายพี่ น้องชายพี่
ผมลื่นผมลื่นผมลื่น
Getting the headshot.
แต่เมื่อกี้หัน Foxy Nine หันมายิงไวมากเลยนะ
น้องชายพี่ สมแล้วจริงๆ ที่เลี้ยงรามยอนตอนหน้าโรงเรียนสมัยนั้นโอ้จะพี่จำได้ลืมเลยน้อง ไปดิ
โอ้โหผมทำอะไรได้อะพี่
โอ้โหรีบยิงจัดโอ้โหอะไรวะน่ะอุ้ย อุ้ยเราเล็กกว่ารัดเราเล็กกว่ารัด อย่าบอกนะว่า มันคัด เลโกลัส โอ้แล้วมันคัดนะพี่เวโน่
มานับเวลานับเวลา
1-3ไม่ถือว่าลุม
รอ
เขาแลกคุมนะเมื่อกี้ได้ไอ้อ้าวเราเห็นแล้ว เราเน็บบอกเห็นไอ้เน็บน้อง เฮ้ยเน็บ เกือบแล้วมึง อุ้ยแล้ววันเวมาโอ้ย
One way, Rushia, how?
มึงทำได้ไงวะ
เฮ้ย
Two headshots. Absurd
มันนัดเดียวหรือมันปังๆเนี่ย
มันปัง
Step up and in a pivotal role
หรือว่านัดเดียวเราทะลุสอง
ไม่ปังปังเวอร์กว่าทะลุสองเว้ยประเด็นอะ
เฮ้ย
ที่เหลือเจมแม่นจริงวะ
ทีมอะไรทีมอะไรทีมอะไรขออีก
โอ้โหดูมันยิงดิ
Unreal. Little micro snap.
I mean, that is land
โอ้โห
ไปนั่งดูอายุของทีมนี้มานี่อายุ 20 ต้นหมดเลยนะ แล้วก็มีคนหนึ่งอายุ 18
ใช่ใช่เดี๋ยวนี้ทีมวาโลเป็นประมาณนี้ละโหเราเดินเลยครับเนี่ยรับคนเดียวนะตรงนี้เรวิท
เดวิดต้องยื้อให้นานนะ
โอ้โหแล้วอยากเป็นอีธานฮานอีกคนนึง
เฮ้ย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 เพื่อนมาเพื่อนมาไวเพื่อนมาไวเร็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 ว
โอ้1-4
That could have gone
โอ้1-4เอาหมดเลย
What a tale of two teams in that round. Firstly, individuals out in the open getting picked off, and then
ทีมหลอกเด็กจริงว่ะ
Three kills from behind.
Are you ready to rumble?
โอ้โห Are you ready to rumble? Oh my god.
แต่เพื่อนเองไงเพื่อนแบบอะไรวะ
มันแข่งก็น้อยสองคนนี้แต่เล่นหน้าใกล้เลยนะเทเคน
Look at this fast pivot though from Bilibili. They are right into mid.
เออจริงแนทมาไอ้นี่สั่นจริง อุ้ยอุ้ยอุ้ยแล้วจอนจอนจอน
Tidy stuff. And so the round ends as quickly as it began. Bilibili commit heavy to market and are stopped in their tracks.
John has been on
John.
Today.
Them a little push.
โอ้โดนทุกอย่างเลยโอ้แล้วแฟดพลาดด้วยเนี่ย
He tries to swing off.
เอาหายหมดเลยครับเหลือสาม
And now BLG
แล้วเฟดโยฟิวเอาชัวร์เลยว่าติเฟด
Russia's got to stand his ground now.
แล้วลูเซียนคนเดียวในซ้ายยังไง 20วิครับต้องเข้าเอาเซน
Center out of dodge.
อุ้ยแต่เหมือนไม่เอาอ่ะไปบีอะดิ
15 seconds left. John is taking the smoke all the way through spawn.
โหรู้เยอะจัด ทัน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 
So much.
ถ้าหน้าใสไม่โดนตัดอะถ้าหน้าใสไม่โดนตัดทัน
He knows they're going to get ahead of this.
ทันพอดีด้วยโอ้โหเป๊ะจัดครับเวลา
Just
โอ้โห
All right, I mean,
คำนวณโคตรเวอร์เลยว่ะช็อตนี้
3 seconds remaining. That is the tightest clearance that you could ask for. <laughs> And
โอ้โห
BLG.
อ้าว
It's a cacophony of cheers.
คิดว่าเขาเล่นนอกเนี่ยแต่ยืนในสองอะดิยากอะเราไม่รู้ด้วยว่าเราแบบ YC เขารอนึกว่ามันมีตัวไอ้นี่มาจาก main แต่ไม่มีอะดิถ้า YC ได้สักสองนะ
Has to salvage. That's a good start.
ได้สักสองจริงอะดิไม่แถมเหรอว่า YC อุ้ยอุ้ยอะไรอะ
Will be dealt with. Electrifying play from second and a four-piece to secure
นิวเคสเป็ดบินนะ
the equalizer map.
โอ้โหแม่งแบบไอตอนจบมันเนี้ยแม่งยิ้มแล้วแม่งแบบ
Promises to on Lotus after this.
By some of those mollies.
เล่นไงวะเนี่ยไม่น่าตายนะแค่ไหนโอ้โหตายไปดิถ้าเมื่อกี้ไม่ผิดสุดไม่ตายโอ้โห
Stopped in his
ลกขาหักอากาศเลย
Now he's in the thick of things.
โอ้โหแล้วมึงเอาไปพีกินแล้วเหรอเอาดี
With this
เอา เสียบลูกชิ้น
Under their control,
โอ้โหเคลียร์ site กันมาหมดเลยนะครับ
Do not want to allow that to happen.
โห
เฮ้ยเราอยู่ under หมดเลย
โอ้แล้วน้องเจสันเอาให้กำลังใจดีดิแฟนส่งของขวัญมาจากไทยครับโอ้โห1-1ครับกับฟ็อกซี่
เจนจีเจนจีเจนจีเอ
แอมเงียบๆเสียงดังเกินไม่มันเสียงดังเกินน้อง
อ๋อโอเคโอเค
Looking to stick to the same script.
พลาดเยอะนะออฟวันนี้
Try to reutilize that thrash at all. Device still going to be tucked over in one.
กูนึกว่าอยู่สงครามไอ้เหี้ย
That should have told them everything
มีเขาได้ยินเสียงเนี่ย
เขารู้อยู่แล้วว่าดาวายอยู่นี่ โอ้ยเดวิดน้องเดวิด
เก็บไป สาม
สามตัว
สมแล้วจริงๆที่เป็นคู่นี้
Paper Rex done this?
แม่งจะแพ้ชนะแม่งคือยิงอะแค่นั้นแหละ
What an unbelievable
ใครก็ได้นะ
เออ
It's not going to end with a bang. It's not going to end with a
โอ้โห มึงเห็นอะไรเฮ้ยเฮ้ยมึงเห็นอะไรเฮ้ย
It's going to be done due to time.
อุ้ย
โอ้โหดีนะหมด
ใครก็ได้
พาไปแล้ว
Kills here at
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
up the floor, but the damage is already dealt. The hourglass has run out of sand. 8-4 at the half.
My word. What an absolutely wild start to this match.
ใคร ก็ได้
Up over the top.
อ่ะเห็นหมดเลย
โอ้โหแต่ยิงพลาดอีกแล้วไว้โอ้โหดาวไวยิงพลาดแปลว่าอุ้ยเอาแล้ว1-1
It's all
ช็อตนี้แหละ
Just the stinger in.
เฮียมันหัวตัดดิไอ้เหี้ยปืนที่เก่งที่สุดในเกมอ่ะ
So far away. 13-11, Gen G.
แล้วมึงดูมันยิงเงี้ยมันยิงเงี้ย
Straight by with a win on their map
Yeah.
ไอ้โอที
It's just madness.
มันยิงแบบ
That's kind of what you expect here with these two teams.
ใครสู้วะ
To position as well.
ถือออฟที่แรงเป็นอย่างนี้ตลอดจริงนะเว้ยในแรงอะ
Not spotted. Not
โดนวิ่งหนี
Something's right above him.
ผมมันจังหวะแบบคนปกติไม่เล่นเลยดิตรงนั้นนะ
Now you take it down.
โหสอนเป็นซัมติงว่ะ
Collect that kill. Finds Foxy 9 as well.
เมื่อกี้เขาเห็น
ตาย เอ้ามากินโอ้
เอ้า
Still not planted. 15 seconds
เอาอีกตัวไหม
That's Munchkin. Looking to get an ace for
ตามคำขอ
himself. Texture not in position
ใครขออะไรให้หมด
ถามยังไงได้อย่างนั้น
In behind the box here from Davai.
แล้ววางจังหวะนี้ไม่เอา
To it and Munchkin.
โอ้โห
ฟิกเลยอะ
เออ
จริงเว้ย
The ace is his. The lead maintained.
ต้องให้ถึงมือพี่
Up 3-1.
ไอ้น้อง
That has to be
คนที่อายุเยอะที่สุดในทีม
Too much time to get those kills.
อเล็กอเล็ก
ร้อนแล้วอุ้ยทุบแล้วทุบแล้วทุบเบาแล้วทุบเบาแล้วทุบเบา
เอา แล้วทำอะไรกันวะ
ไปฟิกเสยผมอเล็กปาปากกา
ไอ้ก็
Just destroying. Just
คือก่อนหน้านี้ Paper Rex มันก็ชนะ PH มาแบบคนละรุ่นเหมือนกันเว้ย
เนี่ย
Rich getting richer.
ขนาด
เจอมันยิงดิ
สโมกฟังยังอุตส่าห์จะแบบโดนอ่ะ
โอ้ timing ได้ timing อยู่จริง
Find Munchkin takes down the IGL. Texture gonna
เอ็ดไหมเอ็ดไหม
blood out for a little bit more.
สาม
ยังไงยังไงยังไง
Second,
อู้
อุ้ยเอาว่ะน้องจริง
second kill for a little bit more.
โอ้โหโดนหมดชิบหายแล้ว
ไม่ไหว
He cannot.
จี
โอ้โห
13-3, Gen G.
นอนไวกว่าแช
ตามบีฟเลยอันนี้ตามบีฟ
Denying us
จบแล้วลาก่อนจริงครับจริง
Denying us a banger on Split.
Next day อะไรอย่างงี้